อยากได้เลขเด็ด อย่าลืม กดติดตามช่องคนเมืองพุทธ
นี้เป็นวันพระนะครับ แล้วก็มี พี่น้องนะครับ ชาวบ้านกำลังจะมาขอโชคที่โคนต้นกล้วย ที่ ออกปลีกลางต้นในวันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยว เห็นกำลังเตรียมพิธีกันอยู่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเลยนะครับ ว่า จะใช้ วิธีไหน แล้วก็แอดก็จะถามว่าเห็นตัวเลขตัวไหนมั่งนะครับ แล้วก็ จะมีวิธีอื่นอีกไหมที่จะขอตัวตัวเลขขอโชคจากต้นกล้วยแห่งนี้นะครับ ซึ่งงวดที่แล้วก็มีคนถูกนะครับ ก็ถูก เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดไปนะครับ ในงวดนี้นะครับ ตัวเลขจะได้ตัวไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูพิธีการกันเลยนะครับว่า เราจะได้ตัวเลข วันนี้เป็นตัวไหนอย่างไรนะครับสองตัวสามตัวจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ก็ได้
อ่าครับ
อืม ให้โชคให้มัน มาขอโชคขอลาบนี่ละนี่มือเนี่ยมือสันวันดีมือนี่
อืม
วันพระเนาะ
วันพระ
อืมพระไง
อืมพระไงวันพระไง
วันพระใหญ่พร้อมมือนี่
ให้มันหมานเด้อ
ให้มันหมานให้โชคให้หมานเจ้าที่เจ้าภูมิก็ได้
เจ้าที่เจ้าภูมิเอ้ย
อืม
งามแต่ป่ะ
โชคใหญ่เด้อ
ให้ลูกให้หลานสมหวังทุละจังค่อยสิมา ขอคำโชคขอลาบ มือเนี่ย จะตื่นจะถ่วงแม่นางธรณีผู้ปกปักรักษาอยู่นี่เจ้าที่เจ้าภูมิ อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานให้ออกมาให้เห็น
เห็น
นี่ก็หานะเขา
อืม
เลขทูบเป็นเลขเก้าแล้วแต่ว่าเลขที่อยู่นอกล้วยโคนต้น
อืม หา
กล้วยต้นนี้นะครับแต่ เป็นเลขเก้าคือกัน แล้วก็มีหา
หาสองตัวนั่นหานี่
หา
หานี่หานี่เก้า
อืม หาสองตัวเพราะมันสี่หาหาเก้า
ห้าห้าเก้า
ด้านมันหาหาเก้าอ่ะจ้ะ
<laughs> เนาะหาหาเก้า
จ้ะมันบ่มัน
เลขสามตัว
เลขสามตัวบ่เป็นสองตัวเห็นเห็นสามเลยเนี่ย
เจ้าว่าผู้ขึ้นมาอีก
อืม
เห็นชัดบัดเห็นแต่ชัดละเบิ้ง
ครับ
อืม
เบิ้งหายังชัดเลย
ครับ อยู่อยู่ อยู่ปีอยู่อยู่หม่องไหนเครือนี่สิบ่มีบ่ฮะเห็นเห็นแน่บ่ก่อนก่อนนี่ที่ยังบ่ทันได้มาทำพิธีขอนี่เห็นเห็นตัวเลขนะบ่ครับ
เห็นเห็น เห็น เก้าห้าสองเมื่อเมื่อวานเนี่ย
เห็น โอ้เมื่อวานเห็นเก้าห้าสอง
แมน
เห็นอยู่หม่องใดครับ
เห็นยวนเนี่ยเนี่ยอยุกาบมันทางเปียกทางตาเป็นตกเลย
อ่า โอ้เห็นอยู่กับมาน้ำนี่เนาะมันก็เสียง
เสียงแดดให้สามตัวเออเห็นเก่าแล้วโอ้
แสงแดดแน่จักหน่อยครับ เห็นเห็นห้าเก้าสองมาติ
เก้าเก้าหกเก้า
ห้าเก้าสอง
เก้าห้าสอง
โอ้เก้าห้าสอง อยู่ต้นกล้วยก็เห็นแล้ว แต่เก้านี่มีอยู่สุหม่อง
เก้างามแท้ยังวะ
เห็นสุหม่องบัดนี้ทูบทูบที่จุดเชียงท้ายอยู่นี่กับ
เก้านี่งามอีหลีเลยเนี่ยเป็นคนเขียนเลยเนี่ย
เก้ามาล่ะ ตัวที่สองนี่ ตามสายตาที่เห็นอยู่ตอนนี้น่าสิเป็นเลขหก กับเก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับเด้อถ้าไปเสี่ยงโชคก็อย่าซื้อแต่เก้า เพราะว่าถ้ากลับหัวลงมามันก็เป็นหกได้นะครับ กับสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ รอรุ่นตัวที่สามไปน้ำกันนะครับตัวที่สองน่าสิเป็นหกนะครับตามสายตานะครับตามสายตาตอนนี้เป็นหกนะครับ อขอโชคที่ต้นกล้วย ออกปีอยู่กลางออยู่ลำต้นนะครับก็เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดนะครับก็ มีความเชื่อว่า
แต่ว่ามันเก่าบ่
สิมาให้โชคให้ลาภนะครับ
เนาะเถ่า
อืม
ครับก็จังใดก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลข
บ่
มีเขามีหลุดนะครับการเสี่ยงโชคมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องของเขาก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับนำเสนอ
เก้ากับหกขึ้นมาแล้วยาย
เท่านั้นนะครับ
อืม
รอรุ่นตัวที่สามไปน้ำกันนะครับ
เก่ายางงามเลยเก่า
สำหรับ อขอโชค
เก้ากับหกงาม
ที่
อันนี้ก็งามป่ะเก่า
ต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยที่ออก ออกเครือเนาะครับออกปีออกเครือนั่นแหละ คือบ่ออกปลายนะครับออกอยู่ในลำต้นนะครับ
ออกกลางต้นออกกลางต้น
ออก
เก่าอยู่หันงาม
กลางกลางต้นนี่แหละครับ
ออก
โตต่อไปมันหยังก็บ่
ออกมันออกทั้งข้าง
ถ้าให้นับหวีกล้วยนี่น่าจะอยู่ประมาณเก้าหวีนะครับตอนนี้แต่ก็ยังบ่แน่ใจนะครับเพราะว่า ยังออกบ่สุดนะครับ ส่วนตัวเลขที่เห็นก้อนหน้านี้นะครับก้อนที่สิมาขอโชคนะครับ อาเห็นตัวใดก็จำไม่ได้ล่ะ
เมื่อวานนี่เห็นเก้า
โอ้ โอ้เมื่อวานเห็น
เห็นเก้าหาสอง
เมื่อวานเห็นเก้าห้าสองแต่ว่าก้อนนั่นก็เห็น
แม่น ก็นั่นก็เห็นเห็นนั่น
เจ็ด
หกกับเก้ามันเป็นตัวเดียวกันดิ
อหย่างเจ็ดเจ็ดจิฮะ ช่วงเขาเขาเบิ่งเกี่ยวก้อนไหม
หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกัน
เด็กเจ็ด ห้าเจ็ด
โอ้เจ็ดห้าเจ็ด โอ้อันนั้น
เจ็ดห้าเจ็ดเที่ยวแรก
ก็แถวแรก
โอ้เที่ยวแรกเที่ยวแรกตั้งแต่งวดแรกนะครับตั้งแต่งวดแรก
เออลางคนก็เห็นแปด
อ่าเจ็ดแปด
เจ็ดแปดเจ็ดอัน
อ่าผู้ผู้ซื้อขึ้นซื้อลงบนกระถืออยู่
ซื้อขึ้นซื้อลงบัดนี้ผู้ย้ายนี่ไปเห็นเก้าเจ็ด
โอ้เห็นเก้าเจ็ดนี่เห็นตรงเลยตัวนี้
ตรงเลยออกก้อนหมูเลยหมด
เห็นตรงเลยออกก้อนหมู
อืม
ฮะเก้าก็หนึ่ง
แม่นเก้าห้า
เก้ากับหก เก้ากับหก
ตอนนี้เลขทูบสองตัวอยู่นะครับเดี๋ยวก็ล้อรุ่นไปน้ำกัน
เก้าหก เก้ามันสิหกสิเป็นเก้าก็ได้
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
มันมันเป็นสันดีใจ
อ่า เก้ากับหกตัวเดียวกันแต่ว่าตัวแรกที่ ใหม่แล้วนี่ตัวอยู่เทิงนั่นคือเก้า
เก้าแท้งาม
ตัวล่างนี่หก
งามคือตัวนี้เด้อเนี่ยนี่ก็งามเนี่ยเก้าเนี่ย
ครับ
เก้านี่งามที่สุด แต่มันงามเสียด้วย
ตัวที่สามนี่ปลายโผล่มาแล้วบนหนึ่งกับสี่
เก้าเกียบเปล่าก็ท่านได้โทรกัน
นะครับ ก็เดี๋ยวรอเบิ่งไปน้ำกันครับรอรุ่นไปน้ำกันเนาะ
แต่ว่างามแค่นั้น
สำหรับตัวเลขเดี๋ยวแอดซีสรุปให้เบิ่งอีกเทีนึงนะครับสำหรับ พี่น้องที่เพิ่นมาขอโชคมื้อนี้นะครับจากต้นกล้วยที่ออก ปีออกเครือกลางต้นนะครับ
กูได้ กูเห็นหกกับเก้าไงคุย คือว่า
แอดจะเขียนสรุปให้เบิ่งอีกเทีนึงนะครับว่าเป็นตัวเลขตัวใดแน่นะครับกับเพื่อเป็นแนวทางให้กับ
เนี่ยปูสาดกำลังสิออกมาเนี่ย
เอฟ ซี แฟนช่องนะครับนำไป
มันถูกขาวเห็นไหมไง
เสี่ยงโชคนะครับ
โอ้ยแกล้งดีเผื่อ
เดี๋ยวธูปใหม่เบิดนะครับเรารอ
เก้าก็หนึ่งเลย
เบิ่งเลขธูปจุดเทียงท้ายไป
เก้าก็หนึ่ง
ตัวที่สามกำลังมาแล้วครับตัวที่สามกำลังมาแล้วนะครับ
กับหกกูอ่ะกูที่ได้ตัวใด ไป ตัวมาท่านเห็นเลยนะโอ้ยนะ
พี่น้องเพิ่นมาเห็นตัวเลขในมือนี้นะครับแล้วก็ตัวเลขจุดธูปเสียงท้ายนะครับ ว่าสิเป็นตัวเลขตัวไหนนะครับ ตอนนี้รอรุ่นตัวที่สามอยู่นะครับ
ปันเทียน
อ้าวชัดเจนแล้วครับ ตอนนี้
ไปเบิ่งกันนะ ไม่ยังแบบ
ธูป
เป็นหนึ่ง
เอา
ธูป ไม่เบิดแล้วครับ เห็นสามตัวเต็มๆ ตัวเลขที่ออก
เก้าหก เก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
เจ๋วเลย
นะครับเด้อเอฟ ซี แฟนช่องเก้าหกหนึ่งครับ
โอ้เก้าหกหนึ่ง
แคปหน้าจอไว้เบิ้งนะครับ ส่วนตัวเลขที่เห็นอยู่ต้นกล้วย แล้วก็เห็นก้อนหน้านี่ที่อยู่ปีกล้วยนะครับแอดสิสรุปเขียนใส่กระดาษให้เบิ้งอีกทีนึงนะครับแคปหน้าจอได้ก็แคปนะครับ
โอ้หนึ่งก็งาม
ครับก็นำไปเป็นแนวทางนะครับครับจังใดก็ดีก็เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับทั้งช่อง ของเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
เจ้าว่าว่าน
ใส่อีหยังก็ ก็จะมาหอดอ่ะ
ที่เจ้าที่เจ้าว่าว่านหก ที่เจ้าว่านได้ตัวเดียวกับไข่ตัวมือเปี้ยเนี่ย
งวดว่าหันอ่ะ
เอองวดว่าหันแล้วมาเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่เดียวก็ปีกล้วยนี่เดียว
เจ้าเห็นมาเถอะ
เห็นนี่เดียว
เจ็ดเก้า
เนี่ยมาเดี๋ยวย้ายเนี่ยพาไปเบิ่งอ่ะ
มาลุ้นมัว โอ้บัดนี้
ย้ายนี่ว่าเป็นอีหยังเจ้าเบิ่งขาเจ้าขาเจ้าตาดีพนะข่อยเลยว่า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าผมเห็นออกมาผมเห็นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแต่ว่าหังมาซื้อมาซื้อตั้งแต่สองห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์บัดเก้าเจ็ดอยู่ทั้งปีกล้วยมั่งก้างก็ว่าซื้อเอาออกทำอ่อนซ้อน
เนี่ย เจ็ดเก้าบ่ซื้อ เออ
บ่ฮอดบ่บ่ฮอดมือก่อนเรามือผมก่อน
บ่มื้อนี้วันพระเด้
ฮะ
วันพระนี่เพิ่นขอเพิ่นเพิ่นไปขอกับต้นเก่านั่นล่ะ
อยู่ต้นไหน ต้นเก้าเตี๋ย
เพิ่นเพิ่นพากันไปขอบางหันผมไปถ่ายมาแล้ว ห้าเจ้าเห็นห้าเจ้าเห็นแตกต่างหมู่นะครูบา
เห็น
เอาเอามาเบิ่งให้ให้ เอฟ ซี แฟนช่องเพิ่นเบิ่งนำห้าเห็นต่างกัน
ตาคนนุ่มมันกำลัง
เพื่อทั้งใต้คุณแม่
เอ๋
อีหยังก็ เห็นตัวไหนซื้อตัวนั้นเลยอย่าไปซื้อน้ำคนอื่นถ้าเห็น
เห็นแล้วบ่บ่ซื้อแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอางวดนี้บอก เอฟ ซี แฟนช่องน้ำเนี่ยเห็นตัวไหน
เห็นแล้วเห็นเห็นสามหนึ่ง
เห็นสามหนึ่ง
สามหนึ่ง
เอาเห็นตัวเดียว
ตัวเดียวสามหนึ่ง
สามหนึ่งนั่นเห็นบ่
เห็นเลยพี่ลิ
งวดที่แล้วเพิ่นเห็นเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
แต่ว่าเห็นแล้วบ่ซื้อ
บ่ซื้อ
ไปซื้อน้ำตะเลขคนอื่น
ซื้อกับผู้อื่น
นั่นเลยบ่ถึงซ้ำเอาบัดนี้ ซื้อเด้อ เอฟ ซี แฟนช่องครับมีอีกตัวหนึ่งสามหนึ่งครับ เอาลอตเตอรี่มาแล้วบาทนี่ มองได้มีตัวเลขลอตเตอรี่กับมามองหันละเอาเอาเรียกเอาเลย เอาเดี๋ยว
เอาหกนี้บ่
นั่นเราเราสิลงทุนเลยตัวนี้เก้าหก เอาเลยเอาเลยยายหามีโชคเนาะ เขาขอแล้วเพิ่นก็สิให้อยู่ตัวโชคไหม
ใส่ด้วยหกหนึ่ง
เอา
สามหนึ่ง
ได้ได้แล้วบ่ยายใส่เบิ่งได้ได้ตัวใดใส่เบิ่ง
เนี่ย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  เนี่ย
นั่นเราลงทุนแล้วเด้อ
เนี่ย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 
มีเงินหน่อยก็เล่นตามหน่อยเนาะยายเนาะ
จ้า
ผู้ช่วยดีได้ตัวนี้นั่นคือเอาน่ะ
สามหนึ่ง
สองสองสาม
สามสอง
เออ
สองสามหนึ่งอะน่ะเพิ่นว่าบางหัน
เอามามาเสี่ยงโชคน้ำเปิ้นนี่มานั่นเห็นบ่อ่าลงทุนแล้วได้
ได้แล้วเด้อ ได้แล้ว
ได้แล้วครับ อ่าแนะนำนะครับเอฟ
หกหกหนึ่งครับ
ใช่เบิ่งอ่ะ
เก้าหกหนึ่ง
หกหกหนึ่งเอามักบ่คือกันแต่ว่าตัวเลขอยู่น้ำมูนี่แหละอยู่วนๆอยู่หกกับเก้านี่แหละเนาะ หกหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหกหกหนึ่งนี่แหละ
นั่นได้แล้วได้แล้ว
ครับได้แล้ว ครับลงทุนแล้วเด้อครับเด้อ มีหน่อยก็ลงทุนหน่อยมีหลายก็ลงทุนหลายนะครับตัวเลข อ่ามีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับการเสี่ยงโชคมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องของเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับเดี๋ยวแอด ได้ตัวเลขที่สรุปที่ขอมือนี้แล้วนะครับเดี๋ยวแอดสิสรุปตัวเลขให้เบิ้งนะครับสรุปตัวเลขให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องได้รับชมนะครับซึ่งก็มีทั้งสองตัวสามตัวนะครับที่แอดเขียนสรุปออกมานะครับตามนี้นะครับเดี๋ยวแอดสิสรุปให้เบิ้งเลยนะครับครับแคปหน้าจอได้แคปเลยนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ครับตัวเลขนะครับเลขต้นกล้วยที่ออกเครือกลางลำต้นนะครับอ่าเบิ้งเลยครับ เบิ้งกันเลยครับ นี่ สรุปได้ตามนี้นะครับก็มี อ่าคุณยายนะครับ อ่าคุณดาคุณป้านะครับที่มาขอโชคมื้อนี้นะครับก็เห็นแตกต่างกันออกไปแอดสรุปให้แล้วนะครับก็คือตัวเลขตามนี้นะครับก็มีเห็นเก้าห้าสองนะครับ เก้าห้าศูนย์ ส่วนสองตัวนั้นแอดจัด ให้นะครับจัดตามที่เพิ่นเห็นตามนี้นะครับก็คือสี่สาม ห้าสองห้าศูนย์เก้าห้าหกหนึ่ง แล้วก็สามหนึ่งตัวสุดท้ายนะครับสามหนึ่งตัวสุดท้ายนี่เพิ่น มาที่หลังนะครับเพิ่นมาที่หลังซึ่งงวดที่แล้วเพิ่นเห็นเก้าเจ็ดนะครับอ่าเจ็ดเก้านะครับงวดนี้เพิ่นมา เพิ่นมาสุดท้ายหมู่เพิ่นเห็นสามหนึ่งนะครับครับก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับส่วนตัวเลขสามตัว ที่อยู่แยกอยู่ต่างหากคือเก้าหกหนึ่งนะครับตัวนี้เป็น อ่าธูปไอ้ไข่นะครับที่มาจุดขอโชคนะครับจุดเชียงท้ายที่โคนต้นกล้วยต้นนี้นะครับก็
ตาเห็นแม่ก็บ่เห็นดอก
ก่อนนั่นก็มีผู้เคยมาเบิ่งก่อนแล้วนะครับเพิ่นก็ได้ตัวเลขตัวเดียวกันนะครับก็คือเก้าหกนะครับสรุปแล้วตัวเลขก็น่าสิอยู่ประมาณนี้นะครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องของเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ
อีหลี
การเสี่ยงโชคมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เนี่ย อีนางอันนี้มือไว้ผัดไปสิ
ก็บ่ได้ มีเจตนาให้พี่น้องงมงายนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องของเรา
มันก็แจ้งออกตัวเนาะก็จังซั่นติ
เป็นช่องที่นำหาตัวเลขที่ไหนดีที่ไหนเด่นที่ไหนเด็ดนะครับทางเราติดตามหาตัวเลขให้ทุกสถานที่นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่นะครับก็อย่า ลืมกดติดตามนะครับท่านที่ชอบเสี่ยงโชคชอบตัวเลขนะครับอย่าลืมกดติดตาม ทางช่องของเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อสิบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆนะครับแจ้งเตือนเพื่อที่สิได้รับชมคลิป ใหม่ๆนะครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทุกกำลังใจนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็ย้ำอีกทีนะครับทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางเป็นแนวทางนำเสนอเท่านั้นนะครับไม่ได้มีเจตนาให้งมงายนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับการเสี่ยงโชคมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ นำไปเป็นแนวทางนะครับ ถ้าชอบก็นำไปนะครับ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ เพราะว่าทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่มา ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ท่านที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืม กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ จากทางช่องของเรานะครับ ท่านที่ชอบตัวเลขอย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับ กดคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ